ปฏิสนธิวิญญาณ ที่จะมีรูปได้ใช่ไหมเป็นปัจจัยกับรูปได้มันก็ต้องมีทั้งหมด15 15ก็คืออะไรมั่งอะ12 8 5ใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า 15นี่12บวก8บวก5ใช่ไหม อกุศลจิต12มหากุศลจิต8รูปกุศล5เรียกว่า โอ้ขออภัยค่ะ ไม่ใช่ ปฏิสนธิวิญญาณ15ไม่ใช่ตัวนี้
เอาคืนค่ะสัญญนะสอง
อุสัน2
หมอวิแปด
อันนี้ก็2ก็ถูกแล้วแต่มันเป็น2อย่างนี้ เอ๊ะหลับกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะเวลานี้ ไม่ใช่เวลานอนแล้วเนี่ย อุสัน2มาวิ8รูปวิ5นี่วิญญาณ เป็นปฏิสนธิวิญญาณ เนี่ยเกิดมาใหม่15เว้นอรูปวิบาก4นี่เป็นตัวนาม นามที่จะต้องช่วยรูปมี2หัวข้อใช่ไหม ตอนนี้เอาหัวข้อนี้ก่อนช่วยหทัยวัตถุ นะได้9ปัจจัย ช่วงปฏิสนธิเนี่ยอยู่ตรงไหนอะ ถ้าว่าโดยวิถีจิตก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปฏิสนธิ นี่เลยใช่ไหมคะ ทิฏฐิ ช่วยตรงนี้เลยกันนี่มีทั้งนามทั้งรูปเนี่ย นี่มีทั้งนามบวกรูป รูปนี้ก็คือ กายภาวะ
วัตถุ
แล้วก็วัตถุ อันนี้มุ่งหมายตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย มุ่งหมายตัวนี้นะตอนนี้มุ่งหมายตัวนี้เพราะว่ามี ในส่วนของ3รูปว่าโดยคัพพะเสยกะที่เป็น พวกที่เกิดอยู่ในมดลูก นะ กายภาวะวัตถุ มาแล้วอันนี้เราเน้นตรงนี้นิดนึงเนี่ย วัตถุตัวนี้อันเดียวกันได้เต็มที่9ปัจจัย มีอะไรมั่งสหชาตะเกิดพร้อมกันเห็นไหมคะ สหชาตะเนี่ยเกิดพร้อมกันตรงนี้ สหชาตานิสยะก็คือ15อันเนี้ยปฏิสนธิเนี่ยมัน15นะ285นี่ก็คือตัวนี้นะ เข้าใจเนาะ ทันไหมคะนี่15นั่นเอง ปฏิสนธิจิตก็คือพวกนี้15ช่วยรูปก็คือเป็นที่อาศัยให้กับรูปนี้เกิดขึ้นมานะ ยังมีอยู่ ยังไม่ปราศจากไป ถ้าไปแล้วก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ไป นะ15นี้ก็ยังอยู่เข้าใจนะคะเนี่ย15นี้ยังอยู่ ชุดเดียวกัน อัญญมัญญะก็ซึ่งกันและกัน เนาะ15ก็ซึ่งกันและกันกับหัวใจนะ
ปากกับ
วิปากะตัวไหนเป็นวิบาก นี่ใช่ไหมล่ะปฏิสนธิวิญญาณ15เป็นวิบาก
ปฏิสนธิวิญญาณ
วิปากะปัจจัยมาได้เข้าใจใช่ไหมคะ วิปยุตตะ
เพราะนามกับรูป
ปัจจัย เพราะนามกับ
รูป
รูปนามกับรูปเนี่ยนามกับรูป
สัมปยุตกันไม่ได้
สัมปยุตกันไม่ได้เป็นวิปยุต คุณจันฉายทันไหมคะ <laughs> นะนามกับรูป
อาหาระ
เป็นอาหารปัจจัย
เป็นมโนวิญญาณ
วิญญาณอาหาร <laughs> คือปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยเป็นวิญญาณอาหารเข้าใจเนาะอย่างนี้นะเป็นอินทรีย์
มนินทรีย์
ปฏิสนธิวิญญาณ15เป็นมนินทรีย์ ได้มาอย่างนี้เลยเข้าใจนะคะ ได้9ปัจจัย นะอันนี้ แยกรูปออก แยกรูปออกช่วงที่3 7 4